วันนี้ก็กลับมากับ map PC Shop นะ เปิดร้านขาย PC Shop นะครับ เป็นของตัวเองในเกม Roblox นะฮะสำหรับในคลิปนี้นะเป็น อี พี สามแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีเงินทุน ยี่สิบเจ็ด ล้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยต่อที่ชั้นสามนะ ชั้นบนสุดนะครับ อ่ะ ตรงนี้ต่อนะครับ ชั้นวางของ อ่า นี่นะครับ ก็จะมีตะคงตะไคร่มาเกาะนะ เอาไม่ใช่นะฮะ อ่ะ ก็ยังอยู่กับภาพเดิมนะครับ ก็คือภาพเมาส์ติด scope นะ อันนี้น่าจะเอาไว้เล่นเกม เอฟ พี เอส กับเกมแข่งรถนะฮะ เป็นไงมี scope แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้วยนะ อ่า กับภาพที่แลดูละเอียดนะครับ นี่คือความละเอียดระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี นะฮะ ใครมือถือไม่แรงพอนี่เปิดดูไม่ได้นะภาพนี้เนี่ย <laughs> เราเล่นเราเล่น โอเคครับ โอ้โห ไอ้สวนยังอยู่กับเรานะ สวัสดีครับท่าน ทำงานที่นี่เป็นไงครับ เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่อีกแล้วเหรอครับท่าน รอบนี้มาเป็นนักขุดคริปโตนะ เออ เรียกว่าก้าวหน้าเนี่ยครับ เริ่มก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะ แหมขยันขันแข็งจริงนะฮะ โอ้ยเลนโกคูก็ยังอยู่นะ นี่นี่ครับ เลนโกคูยังอยู่นะ โห สุดยอด อ่ะ เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนัทโตะครับ กับเกม Roblox นะ วันนี้ก็กลับมากับ map PC Shop นะ เปิดร้านขาย PC Shop นะครับ เป็นของตัวเองในเกม Roblox นะฮะ สำหรับใครที่กดเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกด Subscribe ครับ กดไลค์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนั่นเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะเป็น อี พี สาม นะครับ ใครยังไม่ได้รับชม อี พี ที่หนึ่ง และ อี พี ที่สอง นะ ก็อย่าลืมนะครับ ที่จะกลับไปรับชมความฮาในคลิปที่หนึ่งและคลิปที่สองนะครับ เพื่อจะได้อรรถรสนะในการรับชมนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ก็จะไปต่อที่ชั้นที่สามนะ คิดว่าน่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับในแมปนี้นะฮะ อ่ะ สำหรับในชั้นที่สองนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะ ที่ขายได้แพงที่สุดนะครับ อ่ะ ชื่อ Legendary อาร์ เอ็กซ์ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ อ่า ส่วนอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ อันนี้น่าจะชื่อ Elite เอส แอล ไอ นะ Gaming นะครับ อ่ะ เราก็ไปขายนะครับผม อ่ะ ไปฮะ ตอนนี้ก็มีเงินทุน ยี่สิบเจ็ด ล้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยต่อที่ชั้นสามนะ ชั้นบนสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันก่อนเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ซื้อของที่เอาไว้ตกแต่งนะครับ ก็จะมีเป็นพืชนะ อ่า นี่นะครับ ซื้อไปนะ เป็นพืชนะครับ ซื้อไปตกแต่งนะฮะ เพิ่มความเขียวชอุ่มนะในร้านนะครับ จะได้พักสายตาได้ง่ายนะฮะ ไป หมดยัง โอ้โห ทำไมพืชกระถางต้นไม้วางเยอะจัง เอาละ อ่ะ ตรงนี้นะครับ พืชถังขยะแล้วก็แสงนะ คิดว่าน่าจะเป็นโคมไฟนะฮะ อ่า โอเคนะ สว่างสวยงามนะครับ ดูข้างในซิมีอะไรนะครับ พืชนะ อ่ะ ตรงนี้ต่อนะครับ ชั้นวางของ อ่า นี่นะครับ ก็จะมีตะคงตะไคร่มาเกาะนะ เอาไม่ใช่นะฮะ อ่ะ ก็ยังอยู่กับภาพเดิมนะครับ ก็คือภาพเมาส์ติด scope นะ อันนี้น่าจะเอาไว้เล่นเกม เอฟ พี เอส กับเกมแข่งรถนะฮะ เป็นไงมี scope แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้วยนะ อ่า กับภาพที่แลดูละเอียดนะครับ นี่คือความละเอียดระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี นะฮะ ใครมือถือไม่แรงพอนี่เปิดดูไม่ได้นะครับ ภาพนี้เนี่ย <laughs> เราเล่นเราเล่น โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจ้างเป็น เอ่อ passive income ก่อนนะครับ อันนี้เป็นช่างซ่อมนะ โอ้โห หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเลยเหรอ ไปเยอะจัง เดี๋ยวจะเปิดสายพานก่อนโอ้ยเปิดสายพานก็ร้อยยี่สิบห้าล้านนะ เดี๋ยวเรารอนะครับ เออจ้างช่างก่อนเลยดีกว่านะ ไปลงไปชั้นล่างฮะ ชั้นที่สี่อะไร สิบเค ถูกใจนะครับ เป้าหมายของเขาใช่ไหมหรือว่าผมต้องทำด้วย กลับมาชั้นเดิมนะเอาไปขายนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ของจากชั้นสองไปก่อนนะ โอ้โหนี่แต่งตัวมาโคตรเท่นะ โอเคครับตอนนี้มีห้าสิบเจ็ดล้านแล้วฮะ โอ้โห ให้สวนยังอยู่กับเรานะ สวัสดีครับท่าน ทำงานที่นี่เป็นไงครับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่อีกแล้วเหรอครับท่าน รอบนี้มาเป็นนักขุดคริปโตนะเออเรียกว่าก้าวหน้าเนี่ยครับเริ่มก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะ มาขยันขันแข็งจริงนะฮะ โอ้ยเลนโกคูก็ยังอยู่นะนี่นี่ครับ เลนโกคูยังอยู่นะโหสุดยอดเอาละมาฮะอีกสองตัว นี้ได้เงินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องเอาไปขายเนี่ยครับอะไรเป็นเงินก็เอาไปก่อนนะ อ่ารอนะครับตอนนี้เราต้องรอเงินนะร้อยสี่สิบล้านนะครับโอ้โหเยอะจัง เยอะมากนะจริงๆสำหรับผมนี่เยอะมากนะครับร้อยสี่สิบล้านเนี่ย ตอนนี้มีเงินร้อยสี่สิบล้านแล้วนะแป๊บเดียวเองนะฮะ ไปครับขึ้นไปชั้นสามโอเคฮะมาครับมาชั้นสามนะมาจ้าง ช่างซ่อมก่อนนะครับ เออจัดไปฮะ อีกคนนึงเท่าไหร่สามร้อยล้านโอเคนะแป๊บเดียวนะครับสามร้อยล้านไหนดูซิทำเงินได้เท่าไหร่นะครับ เฮ้ยทำไมเล่นไปได้ทีเจ็ดแสนหกนะก็เยอะนะ เดี๋ยวลงไปขายของนะครับชั้นล่างนะ ตอนนี้ผมฟาร์มเงินมาถึงสามร้อยล้านแล้วนะฮะโอ้โห รวยจัดๆนะครับไป มาจ้างนะครับตัวของช่างซ่อมคอมพิวเตอร์เพิ่มอีกหนึ่งคนนะฮะ จัดไปฮะ ขอให้ได้เงินเยอะๆนะจ๊ะไหนดูซิจะได้เงินสักเท่าไหร่นะครับ อ้าวคนนี้ได้ทีละล้านนะได้ทีละ เอ็ม นะฮะสุดยอดนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ นักขุดคริปโตนะสี่ร้อยห้าสิบล้านนะครับเดี๋ยวเราจ้างพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดสายพานทีเดียวนะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราเปิดสายพานมาก่อนเนี่ย อาจจะเสียเวลานั่นเองนะครับ โอ้ย เรียกว่าตอนนี้ได้ทีละ เอ็ม อ่ะเออสบายนะฮะแป๊บเดียวเอง เอาละครับตอนนี้มีเงินสี่ร้อยแปดสิบหกล้านนะเดี๋ยวเราไป จ้างนักขุดคริปโตกันนะครับคิดว่าน่าจะช่วยเราได้เยอะนะ เรามาจ้างนักขุดคริปโตนะ จัดไปฮะโอเคนะมาดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะครับ เฮ้ยได้ทีละสี่ล้านนะคุ้มนะผมว่า คุ้มเลยนะคุ้มเลยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคนนะอีกหนึ่งคนก็อีกสี่ร้อยห้าสิบล้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรอจ้างอีกสักคนหนึ่งละกันเนาะ จะได้แบบเงินเข้าอย่างต่อเนื่องไงเออ เอาละตอนนี้มีเงินจะห้าร้อยล้านแล้วนะครับมาจ้างกันต่อนะ อ่ะเรียบร้อยฮะ มีให้จ้างอีกไหมน่าจะไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะครับ โอ้ได้ทีละห้าล้านอ๋อสุดยอดว่ะ ดีเลยนะฮะอย่างงี้ อ่ะตอนนี้เราพร้อมแล้วนะที่จะมาเปิด โต๊ะใหม่นะฮะเปิดป้าย จ้างคนแรกเท่าไหร่อ่ะร้อยล้านนะโอ้โหนี่น่าจะเป็นแบบพนักงานแบบระดับพรีเมียมนะครับ แม่ง จ้างทีคนละร้อยล้านนะคิดเอาอ่ะไม่เป็นไรนะครับเอาเปิดโต๊ะใหม่อีกเจ็ดร้อยห้าสิบล้านนะ เรียกว่าต้องเป็นระดับ ซี อี โอ ใหญ่เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถ เปิดบริษัทใหญ่ได้ขนาดนี้นะฮะ อ่ะมาฮะเดี๋ยวเรารอนะตอนนี้เรามีนักขุดคริปโตที่ขุดได้ทีละห้าล้านนะครับ นี่นะครับเป็นแฮกเกอร์สายมืดนะครับขนาดหน้าตายังมองไม่เห็นนะคิดเอานะเป็นการปกป้องนะครับตัวเขานะเออจากความปลอดภัยนั่นเองนะครับอ่ะมา จ้างคนแรกครับ เอาละอ่ะคนต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับโอ้โห แพงกว่าคนแรกอีกนะ เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าเป็นคอมพิวเตอร์อะไรนะทำไมต้องใช้ เออคนประกอบที่ระดับหลักร้อยล้านนะอ่ะมาแล้วครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านนะโอเค ถัดไปฮะ สำหรับคนต่อไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะ ก็เพิ่มราคาขึ้นเรื่อยๆนะครับ โหนี่เป็นใครเนี่ยผมจ้างเอเลี่ยนมาหรือไงเนี่ยคนนึงมีลูกตาเดียวนะอีกคนนึงเป็นปลาหมึกมานะโอ้โหสุดยอดโคตรเท่ เป็นการแต่งที่โคตรแฟชั่นนะเราจะจ้างแค่บุคลากรที่เป็นคนธรรมดาไม่ได้นะครับต้องจ้างระดับเอเลี่ยนนะเป็นวิศวกรจากนอกโลกนะครับนี่โอ้โห อ่ะตอนนี้มีสี่ร้อยกว่าล้านนะครับจัดไปนะ น่าจะครบนะครับสองคน มีอีกสองร้อยนะ อ่ะเหลือคนลำเลียงนะครับ ใช่ไหมนี่เหลือผู้จัดการกับคนลำเลียงนะ เดี๋ยวผู้จัดการมาก่อนเลยนะฮะ นี่เริ่มหลับแล้วเริ่มหลับแล้วปลุกหน่อย อ่ะตอนนี้มีสองร้อยหกสิบล้านสองร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับครบแล้วนะสายพานนี้นะฮะ จัดไปฮะ มา ดูซิมันคือคอมอะไรนี่ครับ จ้างบุคลากรเป็นล้านนะมาจากนอกโลกด้วยนะครับไหนดูซิ ชื่ออะไรนะ Cool Gaming พี ซี with Cat โอ้โหชื่อมันโคตรยาวเลย อ่ะจัดไปฮะ อ่ะขายไปครับ ก็ได้อยู่นะ เมื่อกี้ผมลืมดูเลยว่ามันผลิตได้เท่าไหร่นะ มากลับมาอีกรอบนึงนะครับ ได้เท่าไหร่อ่ะยี่สิบแปดล้านโอ้โหเยอะอยู่นะทำไม่เล่นไปนะครับ ก็รอไปนะระหว่างนี้นะครับรอให้มันผลิตครบร้อยเครื่องนะค่อยไปขายทีเดียวนะฮะ มาตอนนี้มีแปดร้อยสามสิบล้านนะครับมาเปิดสายพานใหม่กันต่อนะ เอาละไหนดูซิจ้างเท่าไหร่นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบล้านโอ้โห โอ้โหตัวของคนขนแม่ง หนึ่งจุดห้า พันล้านนะคิดเอานะ ที่ต้อง import มาจากดาวศุกร์หรือเปล่านะฮะ โคตรแพงนะครับแพงสุดๆนะผมบอกเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเพื่อคนดูผมทำได้ฮะขอแค่ทุกคนนะติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ผมนะแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ ยังเหลือกับอันนี้นะที่เรายังไม่ได้อัปเกรดนะครับ ห้าร้อยล้านนะก็ เราจะรออัปเกรดกันนะครับ ร้อยล้านนะตรงนี้นะอ่ะเอามา อย่างน้อยช่วยให้การอัปเกรดเราเร็วขึ้นนะ เอาละครับผมจะโดดลงไปจากชั้นสามนะฮะ เป็นไงโอ้โหสุดยอดนะผมนี่ยิ่งกว่าซูเปอร์ฮีโร่นะไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ โอเคสี่ร้อยเจ็ดสิบล้านนะผม มาครับกลับมาที่ชั้นสามครับผมห้าร้อยล้านพอดีเอามา อัปเกรดกันก่อนเลยนะครับ โอเค อัพตันหมดเรียบร้อยครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมมีเก้าร้อยล้านแล้วนะสุดยอดนะฮะ มาจ้างพนักงานคนแรกของโต๊ะนี้ฮะ คนต่อไปแปดร้อยห้าสิบล้านโอ้โห เห็นราคาแล้วท้อใจเลยคือแบบ แม่งโคตรแพงอ่ะจริง รอนะรอต่อไปนะเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตเนี่ยเคสนี้สวยงามนะเนี่ยเป็นเอ่อซิงค์แบบ พัดลม อาร์ จี บี ใช่ไหมตัวนี้นะฮะ ก็เป็นแบบสวยงามนะสำหรับผมนะสวยมากนะฮะ รอนะครับรอ มันผลิตช้ามากอ่ะช้าจริงๆนะทุกคน ต้องช่วยมันแบบขนมาใส่อ่ะ อ่ะตอนนี้เรามีเงิน หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านนะครับมาจ้างคนต่อไปฮะ เรียบร้อยครับ คนต่อไป หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านนะโอ้โห แพงเนี่ยเรียกว่าแพงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ รอกันต่อครับอีกไม่นานนะอีกไม่นานนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนี่แป๊บเดียวนะสำหรับคนเล่นนี่จะตายแล้วนะฮะแม่งรอนานมากนะครับ อ่ะโอเคครับไม่เป็นไรนะเพื่อคุณผู้ชมผมทำได้อยู่แล้วนะฮะ อ่าดูซิข้างบนนี้มีอะไรบ้างนะครับมีการ์ดจอนะ ตัวของ ซี พี ยู นะครับอันนี้น่าจะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอ๊ะนั่นคืออะไรอ่ะ อ๋อ อี อาร์ เอ็กซ์ นะ อี อาร์ เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ นะครับอ่า ทำไมมีแมว <laughs> มีแมวอยู่ข้างในด้วยนะเออมีไขควงนะครับมีเมนบอร์ดนะ power supply นะครับตัวของพัดลมนะ ครับ ประจงประแจใช้ด้วยว่าประแจเนี่ย ไม่ต้องรีบทุกคนไม่ต้องรีบแต่เร็วๆหน่อยก็ดีเอาไม่ใช่นะ เต็มแล้วนะฮะไปไปขายดีกว่านะครับ ชึบอ่ะขายไป เออสุดยอดครับ เก้าร้อยแปดสิบล้านนะ ข้างล่างนี่คือทำอะไรไม่ได้นะครับปล่อยให้มันยืนอยู่งั้นแหละนะ เงินมันไม่ได้เลยนะฮะ โอเคฮะโอ้โหหน้าตามาสุดยอดเลยนะเป็นคนที่ทำให้เรายิ้มได้นะ <laughs> ใช่ไหมนี่นะฮะ ยอดนะครับ อ่าเรามาดูผู้จัดการนะครับแปดร้อยเจ็ดสิบห้าล้านนะ อีกสามคนนะครับในสายพานนี้นะครับ อ่ารอนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เรารอกันไปก่อนนะใจเย็นนะฮะ อ่ะตอนนี้เรามี หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ล้านนะฮะ อ๋อไม่ใช่ หนึ่งจุดแปดสอง พันล้านนะอ่ะจัดไปฮะจ้างอีกหนึ่งคนฮะ เหลืออีกสองนะ ที่ผมรอมาเกือบสิบนาทีนะฮะเพื่อจ้างแต่ละคนนะโอ้โหตอนนี้มีแปดร้อยแปดสิบสามล้านนะโอเค ซื้อไปฮะ โอ้โหเรียบร้อยฮะเรามีคนเคาะให้แล้วนะ ห้าพัน ล้านอ่ะเดี๋ยวผมทำหน้าที่นี้แทนไปก่อนนะในระหว่างนี้ยังจ้างไม่ได้นะ มาฮะ อ้าว ไปไหนวะ ผมไม่ได้ขนอะไรมาเหรอ อ่ะโอเค เอาล่ะทุกคนผมขนอะไรอ้าว อ่ะผมขนอะไรมาแล้วทุกคนจัดเลยนะ ไหนดูซิคือ พี ซี อะไรเนี่ยครับ โอ้แต่เคสสวยมากเลยนะตัวนี้นะฮะ เป็นแบบฟ้าใสนะครับ Ultimate Gaming พี ซี นะเป็นรุ่นแบบท็อปสุดแล้วนะครับที่แมปนี้จะมีให้เรานะ ลองนำไปขายนะครับว่าได้เท่าไหร่ เฮ้ยทำไม่เล่นไปได้เยอะอยู่นะ สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านนะครับเยอะอยู่เยอะอยู่ ไปครับ การจบเกมแบบเร็วนะเร็วหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะ ทำการขนไปก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวคนสุดท้ายนะก็จะจบนะครับสำหรับแมปนี้นะครับเพราะว่ามันมีชั้นที่สี่แล้วนะ โอเคนะ ผลิตแล้วได้เจ็ดร้อยกว่านะโห พันห้าเนาะมันต้องได้ประมาณ พันนะครับเดี๋ยวเราผลิตให้ได้สักพันหนึ่ง อ่ะตอนนี้มีห้าร้อยนะครับนี่ได้อีกหนึ่งพันนะน่าจะจบแล้วล่ะฮะ ไปครับแต่นำไปขายกันนะครับสำหรับ Ultimate Gaming นะครับ ขายไปฮะ ดูแล้วรวยเอาไม่เอานะโอเคนะครับต้องเป็นคนนี้ เออเรียบร้อยครับได้เงินมา หนึ่งจุดหก พันนะฮะ จ้างคนสุดท้ายนะครับในหน่วยงานของเรานะ เอาล่ะครับเรียบร้อยแล้วล่ะนะใช่ไหม ชั้นสี่ไปได้ไหมอ่ะ ชั้นสี่ สิบ เค ในการถูกใจนะครับ ต้องไปถูกใจตรงไหนอ่ะหรือว่ามันต้องรอเหรอ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ อี พี สาม ของเรานะ ก็นี่แหละจะเป็นชั้นที่ทำเงินได้ระดับหลักล้านเลยนะครับตรงนี้นะ นี่เต็มนะครับได้สองร้อยกว่าล้านนะ นี่แปดเครื่องสองร้อยกว่าล้านแล้วอะเออมันโคตรไม่เท่ากันนะ เอาละครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะครับ ใครชอบหรืออยากจะแนะนำแมปก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับสำหรับใครชอบอย่าลืมช่วยกด subscribe ครับกดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ